ทางทิศใต้ ทิศเหนือ ทิศตะวันตก ทิศตะวันออก
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mayday Story นะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอมอบให้กับคนที่รักต้นไม้นะครับผม วันนี้ผมมาอัปเดต ต้นทองนพเก้า ผมสังเกตว่าหน้าผมนี่ค้ำๆจริงๆนะ เหมือนที่ เอฟ ซี บางท่านคอมเมนต์มาว่า เอ๊ะทำไมพี่เหน่งหน้าค้ำๆจังเลย อาจจะเป็นเพราะว่าผมรดน้ำช่วงเช้าเย็นแล้วก็มีช่วงกลางวันด้วย เพื่อที่จะยายเนี่ย รอดนะครับผม เอฟ ซี ดูนะฮะ ถ้าเห็นปลายๆเนี่ย ยอดเล็กๆเริ่มออกแล้วฮะ นี่นี่เล็กๆเนี่ยเริ่มออกแล้ว ปลายของกิ่งข้างบนนะ เอฟ ซี เห็นไหมครับ ดอกออกแล้ว เย่เดี๋ยวมาดูต้นของแม่ออฟทีนี้ เอฟ ซี นี่ผมให้ดูนะ อ้าวซูมเป็นนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับผม ต้นนี้ที่ที่เอามาแบบทุลักทุเลนะฮะ ผมวันนี้ผมก็มาผมก็มันจะมีบางอันที่มันหัก ผมก็มาหักออกนะ เอฟ ซี บางอันคือมันเป็นกิ่งแล้วก็ก็เด็ดเด็ดเด็ดออก เพราะว่าน่าจะไม่รอดแล้ว อันนี้มันมันมันกรอบแล้วครับ เอฟ ซี แต่ว่ามันมีบางจุด บางจุดนะครับ บางจุดที่มันเริ่มแตกยอดอ่อนแล้ว เอฟ ซี นี่นี่เห็นไหมครับนี่ อันนี้เริ่มออกแล้ว นี่ฮะ แสดงว่ารอดครับ ฝากข้อความถึงแม่ออฟพ่อนิ่มด้วยนะครับว่าต้นทองนพเก้าที่นำมาปลูกเนี่ย ตอนนี้แตกยอดเล็กๆแล้วนะฮะแตกยอดเล็กๆแล้ว ผมว่าน่าจะรอด น่าจะรอด เดี๋ยวผมนับดูนี่เห็นไหม อันนี้คือคือมาใหม่เขียวๆเลย เขียวๆเลย เอฟ ซี ดูครับ เขียวๆเห็นไหมครับ แล้วก็นี่อย่างเงี้ย เอฟ ซี อย่างเงี้ย อันนี้คือรอดแล้ว เห็นไหมครับนี่ แสดงว่ามันมีการดูดซึมจากรากขึ้นมาข้างบนนะครับเดี๋ยวซูมไม่ได้ เห็นไหมครับนี่ ดูดซึมขึ้นมาจากรากขึ้นมาข้างบน มันจะเป็นแรกๆมันจะเป็นปุ่มเล็กๆแบบนี้ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู แรกๆจะเป็นปุ่มเล็กๆ ประมาณนี้ เอฟ ซี แรกๆจะเป็นปุ่มเล็กๆประมาณนี้ แล้วทีเนี้ยก็จะขยายขึ้นขยายขึ้นนะครับ ขยายขึ้นเริ่มมาโตแบบนี้ แล้วก็งอกออกมา เป็นแบบนี้ นี่ นี่นะฮะ นี่ อันนี้คือสมบูรณ์ละ ผมรดเช้ารดเย็นนะครับก็ดูแลตลอดรดเช้ารดเย็น เนี่ยครับ ออกมาแล้ว แต่ว่าส่วนที่มันแห้งๆพวกนี้ผมก็หักหักออก ถ้ามันถ้ามันแห้งก็หักออก เดี๋ยวมันก็เกิดขึ้นมาใหม่ นะ ผมมาเช็คตลอดนะว่าเวลาที่มันขุดที่เราขูดขูดเนี่ยขูดตามต้นพวกนี้ ขูดออกมานะฮะเนี่ยเขียว ถ้าเขียวอย่างเงี้ยก็คือแสดงว่า ยัง ยังมีชีวิตอยู่นะครับ แต่ถ้าไหนที่ มันแบบว่ามันกรอบๆแล้วผมก็จะหักหักเด็ดๆออก นี่ อืมรู้จักชวนด้วยตอนนี้
สาธุสาธุ
รู้จักชวนวิ่งแข่งด้วยไหม
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายท่านปู่ปาริจิตนาคราชจง
อืม
ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาที่ลูกขอด้วยเถิด ขอให้สำเร็จ สำเร็จ สำเร็จด้วยเถิด เสร็จแล้วลูก
อ๋อ
โอ้โห มีเสียง
เดี๋ยวนี้มีรถส่วนตัว เขาไม่ให้ด้วย
โอ้ไม่ให้
โอ้ย
โอ้โหเร็วมากเลย
บืนบืนโอ้โหไปแล้วไปแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยทำไมเร็วแท้ ยกล้อด้วย เสียงคนไปแต่รถไม่ไป ไปละ ไปรถจะไป อ้าวขโมยรถดีกว่าไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วไปแล้ว สองสามสี่
วันนี้แม่คำใสมาขอพรให้
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมินาสกาเลนะชัยยะชัยยะปาริจิตนาคราช มหาลาภังปสิทธิเมนะมะนาโคอาริยเมตไตโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ อิมินาสกาเลนะชัยยะชัยยะปาริจิตนาคราช มหาลาภังปสิทธิเมนะมะนาโคอาริยเมตไตโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ อิมินาสกาเลนะชัยยะชัยยะปาริจิตนาคราช มหาลาภังปสิทธิเมนะมะนาโคอาริยเมตไตโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ สาธุสาธุข้าพเจ้าช่องป้าคำใสลานปู่ปาริจิตนาคราช อ่าป้าคำใสมาขอพรให้ เอฟ ซี นะคะก็อาคม ที่จะถึงนี้ขอให้ นายจ้าง พ่อแม่ของเด็ก ที่น้องดูแล มีเมตตา ต่อสัญญาให้ทำงานทำที่เดิมถ้าสำเร็จ ต่อสัญญาได้ทำงานต่อที่เดิม จะถวายนางรำห้าคน อ ของไหว้ชุดใหญ่ ไข่สองแผงนะคะก็ สาธุสาธุสาธุท่านปู่ปาริจิตนาคราช ท่านปู่ยศสุวรรณแม่โสระพีโสรดาเจ้านางสองพี่น้องปู่ดำปู่ทองปู่จำลองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย สิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินสิบสี่เมืองบาดาลแผ่นดินแผ่นน้ำแผ่นหญ้าแผ่นฟ้า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในนาลุงพลนี้สี่ทิศสามทางทิศใต้ทิศเหนือทิศตะวันตกทิศตะวันออก แล้วก็พระอาทิตย์ที่ส่องแสงทั่วโลกจงประทานพรให้ได้ทำงานต่อที่อเมริกานะคะสัญญา จะหมดในเดือนกรกฎานี้ก็ขอให้สมหวังนะคะขอให้ แม่พ่อของเด็กเมตตาต่อสัญญาให้ทำงานอยู่ที่เดิมด้วยเถิน นะคะสาธุสาธุสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายถ้าสมหวังแล้ว น้องเชียร์หรือ นางสาวสมาวันแสงมณี จะมาถวายนางรำห้าคนผลไม้ชุดใหญ่ไข่สองแผง นะคะก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา ก็สาธุสาธุขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนานับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ขอให้ลื่นให้ไหลอย่าได้ขัดได้ข้อง คิดอะไรขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา คิดจะทำงานก็ขอให้ต่อสัญญาได้เหมือนเดิม ตลอดปีตลอดไปด้วยเถิน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครอบครัวของเขาขอให้อบอุ่นไปด้วยทรัพย์สินเงินทองและความรักตลอดปีตลอดไป ขอให้ อุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพย์สินเงินทอง แล้วก็สุขภาพแข็งแรงแข็งปานฟ้ากล้าปานตะวันให้เอาเงินแสนเข้าบ้านเงินล้านเข้ากระเป๋าทุกวันทุกวันตลอดปีตลอดไปด้วยเถิน ขอให้สำเร็จ สำเร็จ สำเร็จที่ลูกขอด้วยเถิน